มีราชาที่เรา
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กันในเกม
ทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งแค่
Roblox ใน map Blox Fruits นะวันนี้ก็จะลองแบบไอดีไก่ลองสุ่มผลนะว่าจะได้ผลอะไร ว่าจะได้โหดไหมเวลสิบ <laughs> มาฟาร์มตังค์อันนี้ไปเก็บก่อนที่เกาะบาร์กี้โอ้โหฟาร์มนานมาก โอ้อย่างนานเลย ก็เซิร์ฟไงเซิร์ฟวี <laughs> ไปนะครับลองสุ่มมันจะได้อะไร มีสูตรมะ ใครมีสูตรอะไรบอกด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองทำในรหัสหลักนะว่าจะเอาขนาดไหน โอ้โหเอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้กดดูขอผลก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน รหัสนี้พิมพ์ไทยได้นะ เอ้า
เอ้า
ไปเลยเหรอ
เล่นเลยเหรอ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันลงอ่ะทุกคน เอ้าไม่สุ่มเหรอ ไม่สุ่มเหรอ อ๋อ อ๋อน่าจะไม่สุ่มแล้ว ไปนะว่าจะลองดูว่าจะได้ผลอะไรนะ Watch โอเค what อะไรวันเนี้ย พิมพ์ใหม่เซฟฟูดเพจ เฟรปกติถ้าคนอังกฤษจริงเขาพิมพ์พีทฟุต อันนี้ผลไฟอยู่
มูลาชาวดับเหลือชดับอามะ
เฮ้ย นี่จริงเหรอ
เฮ้ยคนเต็มเลยอ่ะคนคน คนมันแบบ มันแบบเป็น
ขอขอโทษเหรอ
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้ ตกใจหมด
เออ เออ โอเค <laughs> อือ อือมีก็มาซุ่มให้
เพื่อนที่เปิดเจอ
ไปเลยเราลองกันนะ จะได้เออ
แล้วก็ตัวต่อ ขัดใจ ฉันตอบว่า เล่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 
เข้าไม่ได้ ปรูอ้าวกรู ไม่ต้องเหยียบ <laughs> เฮ้ยมีก้อนส้มมันจะมีก้อนส้ม อุ้ยผลเพชร ทุกคนกด
บิดอุดขึ้นได้
ได้ผลเพชรแล้วทุกคนผลเพชร D I A M O N D
เธอคิดว่าเธอจะได้ ไหม
D I A
จำไม่ได้
M O N D M O
จำไม่ได้
N
นั้น
เอ้ยทุกคน
เราจะไปไหน
คือ <laughs> โอ้ได้ใช่ริ้วผลพีช ผลเพชรนะครับแน่ เอาไว้ฟาร์มนะครับ หลอดนี้ไม่ต้องฟาร์มเดี๋ยวก็ปล่อยไปทิ้ง <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรหรอก ทุกคนเดี๋ยวเราลองสุ่มกันนะครับ อ่าเราลองสุ่มกันเดี๋ยวลองเดินวนรอบ คนสุ่ม ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สองแล้วนะครับเอ้ยอันนี้ สอง ครั้งที่สามแล้ว วืบเอ้ยทุกคน ครั้งที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็ครั้งที่ห้านะครับ แล้วก็ลอง ทำตามสูตรตอนนั้นนะครับของพี่ปอตอนนั้นไม่มีคนส่งมาเขาจะตายสามครั้งแล้วก็เย็บหัวคนสุ่มนะครับ
ยูฮู
หนึ่งครั้งแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งสอง
นะ นะเล่นแบบนี้ให้ได้ว่า
ไม่
นะ
เอานะครับอีกครั้งหนึ่งตัวสุดท้ายครับไหนเรารอดูนะว่าจะได้ผลอะไรนะครับ มาดูกันว่าจะผลดีหรือเปล่า พี่ปอ ตอนแรกผลบอมจัดไปตอนที่สองผลอะไรไม่รู้นะแต่ตอนที่สามนี่ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ผลพักครับ ไอดีนี้ที่ได้ผลพักไม่รู้ว่าจะเอาไอดีหลักมายังไงนะเพราะว่าไอดีหลักยิ่งอยากได้ผลพระอยู่นะครับไอดีหลัก และก็ไม่ได้แอดไอดีนี้ด้วยนะครับ ถ้าผลพระน่าจะไปแจกคน <laughs> คือที่ไอดีหลักอยากได้ผลพระมากนะจะไปเก็บเฟซมินนะครับ ไป เราลองมากันนะว่าจะได้ผลอะไร เฮ้ยเดี๋ยวลองกระโดดกันลองลองเขาเขาก่อน ให้ไหม ให้ไหมให้ไหม
ไปไปไป
ไม่ให้เหรอ
ไป นี
น่าจะไม่ให้ครับ
่
เรามาเยี่ยมบนหัวคนสุ่มกัน
ข้าไปตายดิจัง
นี่นับเรียบนหัวคนสุ่มแล้วนับ
ไปตายดิ
นี่นะครับ
แล้วข้าตัวเลย
ไปอีกครั้งเลยว่าจะได้ผลอะไรครับเออสาม มาเพิ่งนับ
ไปตาย
นับสาม
ฮะ
สอง หนึ่งฟึบ อู้ ทุกคน ทุกคน เพื่อนบาม เพื่อนบามมา ฟาร์มมาตั้งนานสองหมื่นบาทผลบาม นี่จะไงเลย
เราจะมีคนจะจับ
ตัวนี้นะ
เรา
แต่ละอะไรก็บอนบอม
ไป
เอาไปเลยให้ อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ